Spore fml.
Happy birthday my mom
คุยกัน
คุยกับใคร
กันนะเจ๊ โอ้ยว่า
ชีสเค้กคีโต
โอ
1 ป้อนด์
ย โอ้ยการ ปักเทียนไหนได้หรอ
เอา เราจะได้เซอร์ไพร
เห็นมาใหม่ๆ เห็นมาใหม่ๆป้า
ส์
แก้วผู้ใดคีโตได้ปอนด์หนึ่ง1 ปอนด์
ก็ทำให้ตั้งแต่เมื่อวานเย็นลงเวรมาก็มาทำเลย
โอ้ ย หอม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  ชื่นใจชื่นใจโอ้ยเห็ดขนมมาให้แม่เห็ดเค้กมาให้แม่เดี๋ยวพ่อไลน์พ่อมาเด้อนี่พ่อว่าขันเอื้อยมานั่นเราสิมาจุดเทียนให้นี่
มันเป็น นะคะให้บุคคลธรรมดากินนะคะอันนี้ให้สำหรับคนที่กินคีโตนะคะ
ใส่เอื้อยเอื้อย เอื้อยคือมีอันนั้นอยู่แต่ กดถ่ายได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวนะ ทำไงวะอันนี้เหรอ อ่ะแม่
ปามไปเรียนกัน
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday
to you. จ้าที่ฐาน
Happy birthday อีกเหรอ
เอาพอแล้วโอ้ย
แม่ก็อายุย่างเข้า56
อธิษฐานอธิษฐาน
ปี
ขอให้ประสบแต่ความดีปราศจากความทุกข์สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงสาธุ
4 5 เย้ ดูรายการนะคะเค้กนะคะ อันนี้ส่วนตัวนี้นะคะปอทำเองนะคะ อันนี้คือซื้อมาให้น้องกับพ่อกินนะคะ
ซูมนี่นะซูมทำเองเลยสวยมากเลยเค้กสวยมากเลย
เขาเรียกว่าชีสเค้กคีโตหน้าไหม้นะคะ
แล้วก็มีรายการแซลมอนปลาแซลมอนปลาแซลมอนด้วยนะคะ กุ้งนะคะจุกๆค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดผมทำเองค่ะ
นี่ซีฟู้ดทำเอง
ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีผงชูรสนะ
เลิศค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับเจ้าของวันเกิด จ่ายมา2,000 เดี๋ยวพ่อแม่พ่อเขาจะมาแต่งงานกัน
ร่างกายแข็งแรง
คือวันเกิดหรืองานอะไร
ดีใจที่สุดคือเค้กนี้
สูตรอะไรคะบอกเข้าไป
สูตรคีโตค่ะ
ชีสเค้กหน้าไหม้
อ้วน
ใช่ชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ ไม่รู้ว่าไหม้เกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะสูตรนี้
ไม่ไหม้ไม่ได้
ไม่ได้มันต้องเป็นสูตรของเขา เราจะมาชิมเค้กนะคะ เค้กที่เราทำนะคะเราจะลองชิม
แจกถ้วยไหมบ้านนี้
มาได้ไหม
แจกถ้วยเอาไส้อันนี้
อร่อย แม่ชิมเค้กให้หน่อยดิ แม่ชิมเค้กให้หน่อยว่ามันรสชาติเป็นยังไง ให้แม่ชิมนะคะ
อาจจะเป็นซ่อม
บรรยายรสชาตินะคะ
หรือเอาไหมจิ้มฟัน
เยี่ยมอร่อยมากเลยค่ะ
นี่เอาจริงๆปะเนี่ย
ลูกสาวทำให้อร่อยมากเลยค่ะคีโต
สูตรคีโตนะคะ
ขายได้นะคะ
ถามจริง นี่นะคะชีสเค้กอาจจะไม่ถูกปาก
อร่อยไหม
อร่อยมากอร่อยมาก เยี่ยมลูกสาว
ปาล์มชิมเค้กให้พี่ปอหน่อย
ชิมคอมเมนต์
คอมเมนต์ให้หน่อย
นายลืมถ้วยนายลืมแบบสี่คนลืมมาสาม
หอมหอมเนยหอมเนย
นี่
นี่อันนี้ชอบอันนี้
มันหน้าไหม้ไงทำเป็นแบบหน้าไหม้
ดีมาก
นี่ แม่กินยายัง แม่กินยายัง
เอาเพลงไทยกวนอยู่เนี่ย
แม่กินยายัง
ยังยังยัง
ต่อไปนะคะจะเป็นการร้องเพลงสากลนะคะ ยัง อะไรเปล่า เฮ้ย กินยาไหมยังคะ
เสียงวัวออกลูก